บยโสซิ่ง เมนูที่นี่ไม่ธรรมดาถ้าธรรมดาผมไม่มาแน่นอนอย่าบอกนะว่านี่คือใช่
เออนี่แหละ
ก้อยแปลกๆ
บัวน้อยเกือกต้มครับ
เขาแดกกันได้กูก็ต้องแดกให้ได้ มา ก้อยซอยฮะโอ้โหร้านนี้ไม่ธรรมดาจริงๆไม่ผิดหวังที่มา สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่แถวถนนบางนาตราดหลายคนคง คุ้นเคยกับถนนเส้นนี้ซึ่งรถเยอะมากเลยเช้าวันนี้แปดโมงเช้าตั้งใจว่าจะมาแดกลาบครับ <laughs> ลาบร้านนี้ไม่ใช่ลาบธรรมดาเป็นลาบยะโสซิ่งกมสิบสอง คนเยอะมากแต่ผมมาเช้าไงคนอาจจะน้อยแต่ว่าวันก่อนมาวันเสาร์มาทิ้งแล้วคนเยอะมากเลยไม่ได้ถ่ายวันนี้มาวันจันทร์เขาหยุดทุกวันอาทิตย์ เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าเมนูที่นี่ไม่ธรรมดาถ้าธรรมดาผมไม่มาแน่นอนวันนี้เป็นลาบอีสานครั้งก่อนเราไปอยู่ลาบเหนือมาเยอะแล้วมาลุยเข้าลาบอีสานเลย ลุยเลยวันนี้ต้องมีก้อยมีซกเล็กต้องมีแบบโอ้โหสารพัดแน่นอนเลย บรรยากาศครัวเขาก็เป็นอย่างนี้เลยฮะ ครัวแบบ ร้านข้างทางขวัญใจสิบล้อขวัญใจผู้ใช้แรงงานอย่างนี้แหละ นะ นี่ มาเข้ามาข้างใน มาเจอกับพี่เจ้าของร้านหน่อยสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
เอ่ออุดมครับผมอุดมครับผม
พี่อุดม พี่อุดมนี่เปิดมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้หลายปีเลยครับ
หลายปีเลยเหรอ
หลายปีสิบยี่สิบปี
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้เห็นเห็นอะไรเนี่ย
กระโบคือว่าไข่หำไข่หำ
ไข่ไข่หำ
ไข่หำครับ
ไข่หำใครอ่ะหำงัวเหรอ
ไข่หำวัวครับผม
ไข่หำนี่คือตรงไหน
นี่แหละ
ไข่
อาถะมันนั่นแหละ
อันทะมันเนี่ยนะ
ครับอันทะมันนั่นแหละ
เอาเนี่ยนะเอามาทำอะไรอ่ะ
มาได้หลากหลายเมนูครับผม
เหรอ
เออเอาไปลวกไปย่างไป
อุ้ย
ยังไงแล้วตามสเต็ปตามสไตล์เลยครับ
แล้วนี่ อย่าบอกนะว่านี่คือใช่
เออนี่แหละมันอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ นี่ครับผม
<laughs> คือกระดองงัว
เออนี่อันนี้มันมันมีหลายไซส์นะอันนี้มันเล็กนะเนี่ย
เออนะ โอ้นี่เล็กเหรอ
อ่าอยู่ในหม้อใหญ่กว่านั้นอีก
โอ้เหรอมีหลายไซส์ด้วย
อ่า หลายไซส์ครับผม
โอ้นี่มีไซส์มาตรฐานไหมพี่
<laughs>
<laughs> แล้วแล้วอันนี้เป็นอะไรฮะพวกนี้โอ้
อันนี้พวกเนื้อแบบเนื้อโชว์ครับเนื้อโชว์เวลาเราทำกับข้าวครับมันจะเอ้ยตัดตัดซอยๆแล้วก็มาทำเป็นเมนูครับประมาณนี้
โหเมนูที่นี่นี่มาต้องเมนูแปลกๆหน่อยนะ
ใช่ครับใช่ก็ประมาณนี้
ผมเห็นมันมีแปลกอีกก็มีอะไรนะอะไรนะก้อยแปลกๆก้อย
แปลก ใช่ครับก็พวกเครื่องในรวมครับ
ก้อยแปลกๆเออเมนูเขาชื่อเขาแปลกๆแล้วก็
<laughs>
เดี๋ยวหลากหลายเลยวันนี้ผมเอาเอาแปลกหมดเลยนะพี่ธรรมดาไม่เอานะ
เออ
อะไรที่แปลกมีหมดเลย
<laughs> คิดว่านะ
แล้วแล้วมีก้อยมีซกเล็ก
ใช่ครับ
ก้อยกับซกเล็กต่างกันยังไง
จะแบบสับกับซอยก็ได้ครับ
เออ
เราจะเรียกว่า ก้อย ตามความจริงอ่ะมันก็มันซอยอยู่แล้วแหละ
เออ
ซกเล็ก สุกเล็กมันก็ <laughs> มันคล้ายๆกันแหละพี่
แต่มันต้องเลือดเยอะกว่าแค่นั้นเอง
ใช่สุกเล็กมันคล้ายเลือดขลุกขลิก
เออ
บางทีแต่ส่วนมากก็ตามใจลูกค้ากันรอยเลือดเออ
อืม
แต่มันจะเพิ่มเลือดปริมาณมาอีกหน่อยนึง
คือสดสดส่วนใหญ่สดสดแต่
ใช่ครับ ก้อยจะเนื้อนิดนึง
แต่ที่นี่มีมีสุกสุกไหม
มีครับเออเอาแบบเป็นเมนูก้อยคั่ว
มีนะ เออ
ก้อยเสือคั่วประมาณนี้
เออ เออ
แบบสับแบบซอยได้ตามสะดวกตามสบายเลยครับ
โอ้ ดีงั้นเดี๋ยวผมเอาเลยพี่ไม่กวนพี่ละเดี๋ยวพี่ลูกค้าเยอะแล้วของยงของย่างมีครบต้มตรงต้มตำมีหมด
ครับ ได้ครับได้ได้ มีครับผม
อืมราคาเดี๋ยวบอกกันบนโต๊ะดีกว่าอ่ะให้พี่เขาทำก่อน
ได้ครับได้ได้ ไปครับผม
ครับพี่ <laughs>